เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ark Survival Evolved Mobile วันนี้เราจะมาทำการจับเจ้ายูนิคอร์นกันนะครับผม ซึ่งผมเอาชิปมาสามอันนะผม เนื่องจากว่าผมไม่รู้ไงว่าไหนเป็นตัวอะไรนะครับผม โอเค เพราะว่าผมต้องการตัวผู้นะ โอ้เดี๋ยวขอไป reset ก่อนเฮียมากันต่อเฮียอันนี้เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเอาอันไหนไปวะ น่าจะอันนี้ละมั้งไหนน่าจะอันนี้จำไม่ได้เลยวะ <laughs> เคยต้องดูก่อน แล้วก็อย่างทุกคนห้ามลืมนะผมก็คือต้องทำการ ตัวนี้ชอบกิน kibble ตัวเดียวก็คือ kibble ของเจ้า โอเค kibble มันชอบกิน kibble ของเจ้าตัวกิฟฟินนะครับผม ได้มาแล้ว ก็จะมี power ใกล้ๆเคียงกับใกล้เคียงอะไร ใกล้เคียงกับตัวเมียนะผม ก็ไหนละกันนะ ไป พามันไปเล่นสักหน่อยนะครับผม ก็เร็วอยู่นะ แล้วก็ kibble ตัวนี้เดี๋ยวเก็บไว้นะผม เพราะว่าผมอาจจะได้จับนะผมอีกตัวนะผม ไปไปไปคือตัวนี้เนี่ยมันมีความสามารถในการ อ่า กระโดดแล้วเป็นสายลงแล้วก็การเตะนะผม การเตะค่าสลบเตะดิโลเลเวลเท่าไหร่วะ เลเวลสามสิบเทียวสลบนะผม แต่ว่าก็น้อยอ่ะเออ แล้วผมจะโชว์ให้ดูเลย เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูเลยแล้วกันนะครับผมว่าค่าสลบของมันเท่าไหร่นะ เออหนึ่งครั้งนะผม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องเอาเป็นตัวนี่ละกัน ไม่ได้ว่ะมันมีแบบโอเค คือเหตุผลที่ผมเมื่อกี้คือมันมี นี่ไงครับผม สามร้อยกว่าเลยนะครับผม แต่แต่ว่ายังไงก็ยังน้อยเหมือนเดิมนะผมสำหรับตอนท้ายๆเกมนะ แล้วก็อย่างนะผมอึของมันเนี่ยก็คือมันจะเป็นสี อ่า สี เอ่อ สีใสรุ้งนะครับผม ก็อย่างก็คือตอนที่มันกระโดดลงมาเนี่ย จากที่สูงนะผมมันจะได้รับ damage น้อยมากนะครับผม กระโดดไกลด้วย แต่ว่าข้อดีของอึของเจ้ายูนิคอร์นเนี่ยเผื่อใครยังไม่รู้นะครับผมก็คือมันสามารถเอาไปทำเป็นลูกอมได้ก็คือมันจะมีที่จริงอ่ะมันมีลูกบูปรินของลูกอมอยู่นะผมแต่ก่อนแต่ผมจำไม่ได้ว่าเดี๋ยวนี้ได้หรือเปล่านะเพราะผมจำได้ว่าตอนที่นี่ไงได้สรุปแล้วครับผมตอนที่ลูกกวาดมันเพิ่งเข้ามาใหม่นะผมจำได้ว่ามันสามารถ craft ได้นี่ ผมจำได้นะว่ามันสามารถบูปินเนี่ยมันสามารถคราฟได้นะ ซึ่งมันจะได้จากการตกปลาครับผม ใช่ มันได้จากการตกปลานะผม ผมจำไม่ได้ว่าชิ้นหนึ่งนี่ต่อการคราฟหนึ่งครั้งต่อได้กี่ชิ้นนะครับผม โอเคครับผม หืม เกมหลุดไปเลย ก็เลยต้องมาจับใหม่นะครับ คือแบบว่าเกมมันหลุดไม่ได้เวลาเลยนะ เอ้า ทำไม เคยเดี๋ยวทำไมมันถ่ายแบบนี้ โอเค คือสำหรับคลิปหน้าเนี่ย ทุกคนก็น่าจะเดาออกนะผมว่าผมจะมาทำอะไร ใช่ แต่ผมจะมาทำการผสมพันธุ์เจ้ายูนิคอร์นนะผม แต่ว่าคือผมไม่รู้นะว่ามันต้องใช้แบบนี้เดียวกันหรือเปล่า แต่ที่รู้ก็คือ มันสามารถตั้งชื่อได้นะครับผม เนี่ย มันสามารถตั้งชื่อได้ นะ เดี๋ยวค่อยตั้งแล้วกัน เนี่ยผม โอเค แต่ว่าคือสำหรับตัวที่มีคู่เนี่ย คือผมจะเก็บเอาไว้นะก่อนนะครับผม คือผมจะเก็บเอาไว้ก่อนนะ เนื่องจากว่า เวลาผมไม่ใช่เด็ก คือผมจะไม่ให้มันเดินเล่นนะผม ไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะนี่อีก มันก็จะแบบผสมพันธุ์กันนะ เหมือนกับตอนที่ผมแบบเราเล่นฮาร์ดนะผม ผมไม่ใช่ดิ ตอนที่ผมเริ่มเล่นต้นๆนะครับผม คือผมเอา คือผมเนี่ย เอาตัวอโลซอรัสเนี่ยเดิน เดินเล่นนะผม แต่ว่าคือมันเป็นคู่รักกันไง แล้วคือทีเนี้ย มันอยู่ดีๆมันก็ออกไข่นะผม คือผมรู้อยู่นะว่ามันต้องออกห่างๆกันก่อนนะ นิวทรอนไว้ก่อน คือมันจะออกห่างกันได้นะผม แต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันอาจจะแบบอยู่นิ่งนานเลยอะครับผม โอเค ตัวนี้ก็เวลไปเยอะเลยนะครับผม อัพแต่สปีด ส่วนตอนนี้เนี่ยผมจะเอาไว้ที่ เอ่อ เลือดนะครับผม เอ้ย เดี๋ยวสิ นี่เห็นไหมมันมีรูปหัวใจขึ้นแล้วด้วยนะครับผม ตัวนี้แปดเจ็ดนะครับผม เออ ตัวนี้หกหก ส่วนตัวนี้สามหก โอเคครับผม งั้นอัลฟาเดี๋ยวผมขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะผม เดี๋ยวผมต้องไปเตรียมตัวผสมพันธุ์นะครับผม งั้นเอาไว้ว่าคลิปนี้จบไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย ทำไมหูเป็นแบบนั้นวะนั่นนะ